สวัสดีครับ ผมสิพานำทุกท่านมาชมบั้งไฟแสนนะครับ ของค่ายป๋าบุญนะครับ ค่ายป๋าบุญ นี่ก็เป็นสนามของตำบลสิงห์นะครับ ที่จัดขึ้นนะครับผม บั้งไฟแสนก็มีหลายบั้งนะครับ มีประมาณ 17 บั้งนะครับ หรือหลายกว่าหั้นผมก็บ่ฮู้นะครับ ผมฮู้มาแค่นี้ กำลังเอาขึ้นฐานนะครับ คือค่ายบั้งไฟป๋าบุญ กำลังนำขึ้นฐานนะครับ มารับชมรับฟังได้ครับผม นี่ก็เป็นบุญประเพณีบั้งไฟของชาวตำบลสิงห์นะครับ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เพิ่นก็ได้จัดขึ้นทุกปีนะครับ ยิ่งใหญ่ทุกปี ก็มาชมกันยาวๆ เลยครับ
ข้ามแม่น้ำชีกลับคืนเข้าทางบ้านเฮา จาก 20 40 66,000 บาท คนละ 33,000
เฮ็ดโดนแล้วดิ แม่น จำได้คือกัน
รถติดห้าแปดเยี่ยม ก็ต้องไปเตรียมด้วยกันเด้อ
เอารถไปก็ได้เนี่ย จะโยอยู่บ่
นักเรียนเทพสมพรนะครับ เตรียมขึ้นประธาน
บั้งไฟป๋าบุญ
สร้างมาเนี่ย สร้างนี่เขาจะจุดเลยนี่ โอ้ย ส ไปใช่ล่ะ
3 2 1 ไป
ตามมันหัวนะ
ออกชนะ
ลงไป
กำลังได้
คอยโยกคอยหมุนลดระดับเบาๆ อนาคตสดใสมากๆ
240 ผ่าน
อีก 100 ต้น
คอยยกคอยหมุน เบาดีลงดี ทางมือเท่านี้
เฮ้ย คนโทรศัพท์มาบอกเรา
นายกย่างไปข้างๆ นี่ซ่อมอยู่ มาอยู่
ธนทิพย์การยาง หาให้เจอ หาให้เจอ หาไปหามา
เจอเลย
เจอเทพปาก หลบ ปลอดภัย
330 คะแนนผ่านไป
ดาวเด่น ฟ้านวล โอ้ย เป็นยัง หา
ได้ 400 พอดีครับ สำหรับป๋าบุญ